สวัสดีค่ะ นานา Channel นะคะ Morgen morning ค่ะ เช้านี้อากาศแจ่มใสณเวลา 9 โมง สู้ละมีแดดค่ะ มีแดดช่วงเช้า วันนี้ก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้าเมื่อกี้เดินตัดไปแล้วนิดนึงค่ะเหงื่อแอะเหงื่อแตกตรงนี้เลย อากาศเย็นดี เช้าค่ะได้ยินเสียงนก เสียงกา เมื่อวานก็ได้ทำการปลูกผัก แยกมาทางนี้นิดนึงเพราะว่า ก่อนที่ผักจะตาย <laughs> มันจะเหลืองตายเพราะเราไม่ได้แยก ผักนี่ก็ตัดหญ้านะคะเฉพาะพื้นที่บ้านของเรา เดี๋ยวจะขยับเก้าอี้แล้วก็ตัด ค่ะอากาศดีนะเวลานี้ค่ะ ไม่ร้อนมาก สายๆก็จะร้อนนิดนึงเพราะว่าท้องฟ้าเปิดวันนี้ฝนตกมา 4-5 วันแล้ว 4-5 วันนั้นก็ทำให้ผักชุ่มฉ่ำไปด้วยค่ะ แล้วมันก็จะเริ่มจะมีตัวธาตุแล้ว <laughs> ผักก็จะชุ่มฉ่ำ คะน้าต้องแบ่งคะน้าแล้วค่ะ อันนี้ผักชีลาว ถั่วลันเตา อันนั้นเริ่มเก็บ ไปทานแล้วค่ะ ผักกาดหัวแดง เนี่ยค่ะผักกาดหัวแดงเก็บวันนี้ เก็บออกแล้ว อันนี้ผักสลัด โอเคค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านก่อนนะคะยังไม่ได้ไปงานค่ะยังไม่มีงานทำแทนค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามนานา Channel ชนบทนอร์เวย์ค่ะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ สู้ๆสู้ๆสำหรับคนที่ทำงานนะคะและคนที่ยังว่างงานก็สู้ๆในการหางานต่อไปค่ะ ฟังเพลงไทยไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดี เก็บผักกันนะคะเก็บผัก เก็บผักไปล้างทำความสะอาดสามสี่น้ำนะคะ กินผักสลัดเก็บแต่ใบค่ะ เราไม่ดึงต้น มันจะได้งอกขึ้นเรื่อยๆ เก็บแต่ใบค่ะ ไม่ต้องเอาต้นออก เก็บแต่ใบมันนะคะ เอาไปล้าง ต้นก็มันก็จะได้ผลิตออกมาเหมือนเดิม กินได้จนหน้าหมดหน้ามันเลยค่ะ มันก็จะสูงไปเรื่อยๆของมัน
คิดถึงใจจะขาด สุดสวาทขาดใจ แค่ได้ยินเสียงในสาย ใกล้ตายก็หายทุกที อยากหอมแก้มสักฟอด อยากกอดทางโทรศัพท์สักที ด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง คนใกล้ตามาไกลหายใจลำบาก อยากขอหายใจด้วยรัก